สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมพ์นาราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะพาไปดูขั้นตอนการใส่ท่อน้ำทิ้งกับบ่อพลาสติกกันนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการใส่ท่อน้ำทิ้งบ่อพลาสติกยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามเลยค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำท่อน้ำทิ้งบ่อพลาสติก ก็จะมี เกลียวนอกแล้วก็เกลียวในนะคะ ที่ทำจากพลาสติกนะคะ ซึ่งตัวหนึ่งจะใช้อยู่ด้านนอกและอีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราก็จะประกอบให้ดูนะคะ แล้วก็จะมี ข้องอนะคะ ข้องอนี้เราจะใช้ขนาด6ขุน ข้องอ2ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นท่อน้ำนะคะ ท่อน้ำขนาด6ขุน ซึ่งเราจะตัดยาวประมาณ15เซนติเมตรนะคะ2ท่อนะคะ2ชิ้น ซึ่งเอาไว้ทำท่อน้ำทิ้ง1อัน แล้วก็ทำท่อน้ำออกด้านนอกบ่อพลาสติกอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นท่ออ่อนนะคะ ท่ออ่อนที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้งานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ยางรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นยางใน ยางในนี้เดี๋ยวเราจะเอามาตัดนะคะ ตัดลักษณะชิ้นขนาดนี้นะคะ เพื่อจะทำเป็นแผ่นยางรองรับนะคะ รองรับที่ว่าเราใช้ตัวเกลียวนอกเกลียวในนะคะ ซึ่งจะใช้ทั้งหมด2ตัว หรือว่าที่ว่าเขาเรียกว่าปะเก็นนั่นเองนะคะ ยางมอเตอร์ไซค์เราจะมาใช้ทำปะเก็น สำหรับเป็นยางรองเกลียวนอกแล้วก็เกลียวในนะคะ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำนะคะ เดี๋ยวเรามาตัด ยางในมอเตอร์ไซค์กันก่อนเลยค่ะ ตัดยางในมอเตอร์ไซค์ นะคะ แล้วก็ ตัดตรงกลางนะคะ ให้เป็นวงกลม ไม่ต้องเอาใหญ่มากนะคะ ตัดให้เป็นวงกลมเล็กๆนะคะ ตัดในลักษณะแบบนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาตัดท่ออ่อนกันค่ะ ท่ออ่อนนี้ตัดสักประมาณ5เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้ประมาณแค่5เซนติเมตร เราจะตัดประมาณ2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 2 ชิ้น
เมื่อเราตัดท่ออ่อนได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็เตรียมเอามาสวมนะคะ ที่ปลายท่อของเกลียวในค่ะ สวมที่ปลายท่อของเกลียวในนะคะ1ชิ้นแล้วก็ สวมที่ปลายท่อนะคะนี่ ลักษณะปลายท่อของเกลียวนอก อีก1ชิ้นนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ทำเตรียมรอไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาสู่ขั้นตอนของวิธีการทำเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยว
เราก็จะตัดที่มุมนะคะ มุมของบ่อพลาสติก เราจะตัดที่มุมของบ่อพลาสติกนะคะ ใช้กรรไกรตัดแบบนี้เลย คือตัดให้เป็นช่องแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะใช้เกลียวในนะคะ สอดออกไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นเกลียวในนะคะ เราจะใช้ปลายด้านนี้นะคะ สอดลงไปตรงรูกระชังนี่เลยค่ะ ตรงรูบ่อพลาสติกนี่ เราก็สอดลงไปตามรูนี่เลยนะคะ เราก็จะเห็นลักษณะนี้ท่อนี้โผล่ออกมาแบบนี้เลย
หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ข้องอแล้วก็ท่อน้ำทิ้งได้เลยค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นปลายท่อนะคะ มาโผล่ทางด้านนอกนี้ เราก็เอายางรองอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ ยืดใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ยางรองอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืดใส่ลงไปเลย จะใส่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราตัดรูเล็กเพื่อให้มันฟิตนั่นเอง
นี่ค่ะ เราจะใส่ยางรอง ลงไปอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ด้านนอกนะคะ แล้วเราก็กดยางรองไปให้ถึงโคนเลยค่ะ หลังจากที่เรากดยางรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ จะมาหมุนตัวเกลียวนอกเนี่ยใส่ลงไป แบบนี้เลย นี่ค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ข้องอนะคะ สวมข้องอลงไปเลย แล้วก็ ใส่ท่อนะคะสำหรับที่ว่าน้ำออกอีกทางหนึ่ง เป็นใส่ท่อน้ำออกทางด้านนอกนะคะ ซึ่งจริงๆที่เราต่อข้องอแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะข้องอที่ว่าเราใช้ปล่อยท่อน้ำทิ้งสำหรับ บ่อพลาสติกต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้บ่อพลาสติกแบบต่อเนื่อง แบบที่ว่าเราต้องต่อท่อน้ำทิ้งไปยังบ่อพลาสติกอีกบ่อหนึ่งเราก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องใช้ข้องอแล้วก็ท่อน้ำตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อดีของท่อน้ำทิ้งนะคะ ก็คือเวลาที่ว่าฝนตกน้ำก็จะไม่ท่วมบ่อพลาสติกนะคะ ก็จะไม่ท่วมแล้วก็ล้นออกมาข้างนอก เพราะว่าเวลาที่ว่าฝนตกน้ำก็จะล้นลงท่อน้ำทิ้งข้างล่างนี่เลย แล้วก็สำหรับขั้นตอนและก็วิธีการใส่ท่อน้ำทิ้งในบ่อพลาสติกนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ที่เป็นมือใหม่ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไป แล้วก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ